สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงวันจันทร์ที่หนึ่งกรกฎาคมคศสองพันยี่สิบสี่ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้จัดโดยโปรโมเตอร์กลุ่มพลังใหม่นำโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตาใจถึงพึ่งได้ต้องเสี่ยสมหมายนะครับจัดมวยดีราคาถูกให้แฟนบัตรมวยชมกันอีกแล้วครับท่านมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู ในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจกลุ่มพลังใหม่ในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยพันธมิตรประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายหรือศิษย์วัดสแกหรือศิษย์เพชรฉลูกันนะครับนักชกจากอุทัยธานีซ้อมที่ค่ายมวยศิษย์อาจารย์ต่ายที่จังหวัดชัยนาทน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด กิโลกรัมวันนี้เจอทางด้านตีเล็กมรวมใจเพื่อนหรือโรงเรียนนราธิวาสหรือรัตนพานุนะครับก็ซ้อมที่ค่ายมรวมใจเพื่อนที่จังหวัดนราธิวาสน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบแปด กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อย ปอนด์เมื่อเช้านี้สแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อย ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านตีเล็กมรวมใจเพื่อนชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยจุดหก ลดไปจุดหกครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านตีเล็กมรวมใจเพื่อนนะครับก็เป็นมวยบู๊นะครับเตะขาต่อยหมัดครับอาวุธหนักอาวุธแรงครับยืนระยะมั่นคงนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับไปชนะคะแนน เอ็ม สิบหก บ้านแรมบ้าเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านตีเล็กมรวมใจเพื่อนนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านสแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยหมัดบุดุดันครับแล้วก็ล็อกตีเหนียวแน่นไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงกว่ายืนระยะมั่นคงกว่าความเป็นมวยดีกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปชนะคะแนนนักสู้บ้านแลมบ้าเมื่อที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านสแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสแกเงินศิษย์อาจารย์ต่ายนะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการกันต่อนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมหรือกาลีมลูกสวนหรือลูกมหาธาตุนะครับนักชกจากกรุงเทพมหานครซ้อมในค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับย่านพระรามสามอยู่กับเสียแขก พี เค แล้วก็เสียโจโจ้ พี เค น้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมนะครับวันนี้เจอทางด้าน กักทองพันธมิตรมวยไทยนะครับหรืออสำลิดนะครับเป็นลูกชายของเป็นเพชรสอกิตติชัยนะครับก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมในค่ายมวยพันธมิตรมวยไทยที่สมุทรปราการนะครับน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสองกิโลกรัมวันนี้ เจอกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกาลิม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้านกักทอง พันธมิตรมวยไทยนะครับ ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับที่เวทีมวย กองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านกักทองพันธมิตรมวยไทยนะครับก็เป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดแรงครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกักทองพันธมิตรมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อก แคนแคนศักดิ์สิทธิ์ลูกควรมิตรนะครับในยกที่สามเมื่อวันที่ยี่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกักทองพันธมิตรมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวานะครับเตะขวาต่อยขวาครับล็อกตีเหนียวแน่นครับแล้วก็ชั้นเชิงดีฝีมือดีครับอาวุธหลากหลายกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับส่วนฟอร์มล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนมิสเตอร์บีนสอบุญมีฤทธิ์เมื่อที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่อ้อมน้อยครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมนะครับสำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมวันนี้เขาจะมาแจ้งเกิดนะครับ คู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านกาลีม พี เค แสนชัยมวยไทยยิมให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสี่พลังสอสลาชีพหรือลูกเจ้าพ่อกลุ่มผักกันหรือคนดงสิทธิ์คมเพชรหรือสิทธิ์เอนะครับนักชกจากจังหวัดชัยภูมิซ้อมในค่ายมวยลูกเจ้าพ่อกลุ่มผักกันที่จังหวัดสระบุรีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัมวันนี้เจอกับทางด้านเด็กเมืองชนพีบุญหลายหรือปานเพชรพบลพบุรีหรือติ่งน้อยโชควิทยานะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสอโชควิทยาน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ สี่สิบเก้า กิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยหก ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสี่พลังสอสละชีพชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยหกจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้าน เด็กเมืองชนพีบุญหลายชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยหกปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับก็เป็นมวยขวานะครับตัวเล็กใจใหญ่เตะขาเจาะยางครับหมัดแรงบู๊ดุดันขวาคอล็อกตีครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับ ครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยหกปอนด์ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับก็ไปแพ้คะแนนเพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองเมื่อที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน เด็กเมืองชนพีบุญหลายนะครับเดี๋ยวเราไปดู ว่าสไตล์การชกของด้านสี่พลัง ครับสอสละชีพเป็นยังไงบ้างครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยเข่านะครับ ฝีมือครับนอกได้ในดีแต่ถ้าว่าเข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสี่พลังสอสละชีพนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปชนะคะแนนตีเล็ก อาจศึกมวยไทยเมื่อที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปะเตมีครับนี่คือฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านสี่พลังสอสละชีพนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านมวยตัวเล็กแต่ใจใหญ่นะครับบูดุดันสู้ถึงดีกาครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเด็กเมืองชนพีบุญหลาย จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาดูคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนหรือโชควิทยาพุ่มพันม่วงหรือฤทธิชัยสิทธิสารวัตรเสือหรือกออดิศรหรือสอสิทธิพรนะครับนักชกจากเมืองโคราชจังหวัดนครราชสีมาแต่ทว่าไปซ้อมที่ชลบุรีอยู่ที่ค่ายมวยโหน่งบางทรายที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมวันนี้เจอทางด้านโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับหรือหยกทองปิ่นสินชัยหรือสิทธิพนมทองสอศรีวิชาซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าหยกเงินสอศรีวิชานะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับก็ น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสามกิโลกรัมวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดกับหนึ่งร้อยสิบปอนด์นะครับทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนต่อให้สองปอนด์เมื่อเช้านี้สกลพัฒน์ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยเก้าปอนด์ลดไปหนึ่งปอนด์นะครับส่วนทางด้าน โคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ลดไปสองปอนด์ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับเป็นมวยเข่าล็อกตีเหนียวแน่นครับมีศอกแรงกล้าแลกกล้าสวนครับหนักแรงทุกลูกทุกดอกครับนี่คือสไตล์การชกของด้านโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดก็ไปแพ้คะแนนเลียวยะเอวะสปอร์ตยิมเมื่อวันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับ ที่ เจแปนญี่ปุ่นนะครับ ครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านโคจสิทธิ์ท่าแซะยาสัตว์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านสกลพัฒน์โชติบางแสนนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องครับแล้วก็เป็นมวยบู๊ครับดุดันครับปั้มตีรุนแรงครับยืนระยะมั่นคงครับเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนี้ครับก็ไป ชนะน็อกเพชรเอกเกียรติจำรูนในยกที่สี่นะครับเมื่อที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ทูปะเตมีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของน่านสกลพัฒน์โชติบางแสนนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนนะครับผมมองว่าต่อน้ำหนักสองปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับหนักแรงเหมือนเดิมฝีมือดีเหมือนเดิมครับคู่ที่สี่ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านสกลพัฒน์โชติบางแสนให้ไป ห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ